สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบานีนะคะจากช่องเบิง react วันนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะคะ7โมง1นาทีก็ตอนนี้นะคะทาง Blackpink Official ก็ได้ปล่อย teaser ของ Lisa แล้วก็ jisoo มาแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะของ Lisa เนาะ เราจะดูของ Lisa ก่อน one two three โอ้ยแซ่บมาก ดีคือดีดีแล้วหนึ่งแบบ ต่อไปของ jisoo นะคะ ชุด jisoo สวยมาก คือเมื่อวานจะเป็น teaser ของ rose แล้วก็ jennie ใช่ปะจะเหมือนเป็นฝ่ายขาว อันนี้ lisa กับ jisoo เป็นฝ่ายดำเว้ย ขนลุก ขนลุกขนลุกการแต่งตัว lisa สวยมาก lisa คือแซ่บมากไอ้ตรงที่เหมือนเจาะแต่รู้สึกไม่ใช่เจาะหรอกน่าจะเป็นจิวเวลรี่มากกว่าเนี่ยตรงเนี้ย กับการติดตรงนี้นะคะจะดูเป็นสาวร็อกขึ้นมาทันทีเลยส่วน jisoo นะคะ เป็น visual วงของเราก็คือจะต้องสวยอยู่แล้วก็คือ ปังมาก comeback รอบนี้ก็ อยากให้เป็นคอนเซปต์ที่ดูอลังการนะคะที่เคยบอกไว้ว่า อยากให้มันเป็นแบบสี่จตุรเทพเนาะอะไรเงี้ยแบบดินน้ำลมไฟแบบปุ้มปุ้มปุ้ม เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของเพลงจริงๆหรือเปล่าเป็นตุ้มตึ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 ม BLACKPINK อะไรเงี้ยเป็นว่า How You Like That นะคะวันที่ 26 มิถุนายนนี้เนาะก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูกันนะคะแล้วก็ไปปั่นวิวกันด้วยนะ Blink ทั้งหลายสำหรับวันนี้บ้าก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตึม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  BLACKPINK